อยากให้พูดเรื่องเครื่องมือแพทย์นิดนึงนะคะ
ครับ
เป็นยังไงคะเครื่องมือแพทย์
ครับเครื่องมือแพทย์เนี่ยเรื่องของ ศูนย์ฉายภูมิภาคเนี่ย ด้วยเครื่องฉายรังสีเนี่ยนอกจากที่จะใช้ในประโยชน์ในเรื่องของอาหารได้แล้วเนี่ยยังสามารถที่จะฉายเครื่องมือแพทย์เพื่อฆ่าเชื้อก่อนที่คุณหมอจะเอาไปใช้ในโรงพยาบาลต่างๆ ซึ่งก็เป็นหนึ่งในทางเลือกที่ทางผู้ประกอบการดำเนินการอยู่ณปัจจุบันนะครับ ก็ในปัจจุบันเราก็ให้บริการในส่วนนี้อยู่นะครับ ซึ่งในอนาคตเมื่อเราขยาย ศูนย์ฉายเนี่ยไปสู่ภูมิภาคก็จะอำนวยความสะดวกให้ผู้ประกอบการในส่วนของเครื่องมือแพทย์ที่อยู่ในภูมิภาคเนี่ยก็สามารถที่จะได้รับประโยชน์ ในส่วนนี้ด้วยเพิ่มเติมต่อจากในกลุ่มของอาหารครับ
ยกตัวอย่างชัดๆนิดนึงได้ไหมคะเครื่องมือแพทย์นี่อย่างเช่น
เครื่องมือแพทย์อย่างเช่นกระดูกเทียมที่จะไปใช้นะครับ เครื่องไม้เครื่องมือผ่าตัดสายยางนะครับที่มีความจำเป็นที่จะต้องมีมาตรฐานความปลอดภัยสูง